สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้คือ <laughs> นี่คือต้นทุเรียนกำลังแพ็คให้กับเพื่อนๆนะฮะกำลังแพ็คให้กับเพื่อนส่งให้กับเพื่อนที่อยู่ อันนี้อยู่ไปมหาสารคามนะครับ
โอ้โห ต้นสวยมากเลย
อ่า ดูต้นต้นเป็นไงบ้าง ลองดูฮะ
ใบสวยมากเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ห่อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือลังที่ห่อแล้วนี่ลังเนี้ยนี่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 
อ๋อนี่คือห่อเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือลังนี้ก็สิบสิบต้น
สิบต้นรังละสิบต้น
เออลังละสิบต้นเนี่ยเนี่ยจากตรงนี้นะฮะในแบบนี้นะครับพี่กบใส่ลังนู้น
ค่ะ
เออเนี่ยดูเนี่ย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 
อันนี้ก็จะส่งให้ลูกค้า
เห็น อันนี้ก็อีกลังหนึ่งนะมีอีกเออก็วันนี้ก็เริ่มมีเพื่อนๆเนาะเข้ามาอุดหนุนพี่กบเนาะเอ่อต้นไม้
เพื่อน อ๋ออีกรังหนึ่ง
นี่คือแบบใบเป็นอย่างนี้ คือเพื่อนๆครับนี่พี่กบให้ดูตรงนี้เนาะ
ใบ แล้วตรงนี้นะคะพี่กบ
เออ เนี่ยฮะให้ดู
อ่ะ ดูตรงนี้ด้วยนะคะ
เออให้ดูตรงนี้
อันนี้คือ
ก็อันนี้คือของของเราอะแหละนะที่เราแบบเอามาตั้งไว้
ของเราเอง
แล้วก็ทิ้งไว้
อันอันนี้ ตั้งไว้ประมาณกี่วันแล้วคะเนี่ย
ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าพูดถึงตั้งมาเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้โห
นะครับ แต่จริงๆแล้วเพิ่งย้ายออกจากข้างในบ้านนะมาวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้รดน้ำเลยเนี่ยต้นนี้นะคือยังไม่ไม่ผ่านการรดน้ำเลยแล้วก็
อื ม
<laughs> อันนี้เหมือนกันเพื่อนๆ
แล้วอันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ
อันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้คืออยากจะเล่าให้ฟังนะครับเพื่อน อันนี้คือดินในท้องตลาดนะนะเขาเพาะอันนี้ไม่ได้โจมตีใครนะแต่ว่าคือเราพิสูจน์จริง ๆ เลยนะจริงๆสามวันเหี่ยวแล้ว
โอ้โห
เนี่ยสามวันเหี่ยว
ตุยแล้วนะคะนี่
แต่ว่าวันนี้มาเป็นเป็นอาทิตย์แล้วเนาะมันก็เลยแบบว่าเออคือมันมันอย่างเงี้ยเพื่อนๆครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรพี่กบรู้เลยนะว่า คือพี่กบไม่ได้ไม่ได้เพาะพันธุ์ต้นนี้นะแต่ว่าเราเอามาเนี่ย เราต้องการเอามาปลูกอ่าต้องการเอามาปลูก แต่ทีนี้พอทิ้งไว้แค่ประมาณ สามสี่ วันนะในบ้านแล้วมันเหี่ยวพอเหี่ยวพี่กบไม่ปลูกเลยนะพี่กบไม่ปลูกเลยพี่กบก็ทดสอบเลยดูเลยที่มันมันเป็นยังไง
เหี่ยวไปเลย
แต่ปรากฏว่าก็ดูสิฮะมัน
ไปเลยเนาะ
มันไปแล้วแบบนี้ไปสวรรค์แล้ว
ผิดจากตรงนี้เลยเนาะ
ซึ่งผิดจากต้นพันธุ์ที่เรา
อันนี้คือเราเพาะเอง
เราเพาะเอง
อันนี้นะคะ
ประเด็นก็คือพี่กบหมักปุ๋ยหมักก่อน
อืม
แล้วเอาปุ๋ยหมักที่หมักได้ประมาณห้าหกเดือนเนี่ยมาผสมดินปลูก ผสมกันคือไม่ได้เอาปุ๋ยหมักเพียวๆนะ คือเอาเอาดินมาผสมดินปลูก แล้วก็เพาะมาเนี่ยฮะต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่เราพูดถึงว่าเอ่อเพาะมาประมาณประมาณห้าหกเดือนเหมือนกันเนี่ยนะเอ่อตัวตัวต้นนี้นะครับ แต่ว่าแต่ปุ๋ยหมักเนี่ยเราหมักมาก่อนนะครับ เราหมักมาก่อนนั้นแล้ว ตอนนี้ก็คือ คือเราจะเห็นเลยนะว่าเนี่ยพี่กบบีบบีบให้ดูเนาะเนี่ยบีบบีบให้ดูดินนะครับ
อืม
ดินของเรามันเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่นะคะดิน
อ่า นะครับดิน เนี่ยทิ้งไว้ดินยังยังชื้นๆอยู่เลยนะเพราะว่าไว้ไว้ข้างหน้าบ้านเนี่ยมันจะมีพวกฝนพวกสาดฝนเวลาฝนตกมันก็จะมีสาดบ้างอะไรบ้างนะฝนสาดนะมันก็ก็ทำให้ทุเรียนแต่จริงจริงๆแล้วนะก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันแต่ทำไมอันนี้มันอันนี้ก็ดินมันก็ชื้นๆอยู่ยังพอมีความชื้นอยู่เหมือนกันนะ นะเพื่อนเนี่ยผมให้ดูเนาะมันมีความชื้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีนะแต่ทำไมมันมันไปแล้วแบบนี้ทำไมต้นมันไป มันน่าจะเป็นเพราะว่าระบบรากมันนะครับ
รากกับดินนะ
ดินกับรากใช่นะฮะดินของเราเนี่ยมันยังคือมันหา มันหากินเองได้อย่างดีแล้วฮะนี่ต้นนะครับ เพื่อนเห็นใบ นี่ครับแต่ถามว่าพี่กบเพาะปีนี้เยอะไหมประมาณห้าร้อยต้นเนาะแต่ว่า ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคือมีเพื่อนๆ ต้องการมากเลยเป็นจำนวนมากเลยนะจองแล้วก็ มีบางท่านมาเอาไปสามร้อยต้นไปแล้วเนาะอันนี้คือพี่กบว่านะครับ ก็อยากจะทำคลิปไว้เนาะให้เพื่อนๆได้ดูว่าหลักการปลูกพืชนะครับถ้าเราทำดินปลูกนะดี
อืม
นะต้นทุเรียนมันแข็งแรงอย่างนี้นะครับนี่ครับ ก็ปลูกไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะของประเทศไทยนะขอให้มีน้ำลดนะครับ ก็จะ คือ มั่นใจว่ารอดชัวร์นะ เออนะว่าทุเรียนนะไม่ ไม่เสียของว่างั้นเถอะเอาไปก็ปลูกได้ เนี่ยอันนี้คือ คือจริงๆไม่รดน้ำนะแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้มันมีฝนอาจจะมีฝนสาดบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่นะครับพี่กบเพิ่งยกมาไว้ตอนเช้ามาไว้ตรงนี้เมื่อเช้ากับต้นนี้นะซึ่งไว้เหมือนกันแต่ต้นนี้
อืม
ต้นนี้เป็นไง
ไปแล้ว
ไปแล้ว นะครับซึ่งพี่กบต้องการเอามาปลูกนะมาปลูกในไร่นะเนี่ยนะครับแต่พอดูสามวันเท่านั้นมันเหี่ยวพี่กบเลยไม่เอาลงเลยเพื่อนครับก็คืออยากจะพิสูจน์ดูว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเหมือนกันทุกต้น
ใช่
เออซึ่ง
ไปพร้อมกันด้วยนะนะ
เออตรงนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะไว้ที่เดียวกันนะฮะแต่ทำไมตรงนี้มันไปอันนี้คือผมว่า <laughs> ไปไว้ ปลูกที่ไหนก็นะครับท่านจะปลูกกี่รอบก็ ไม่ไม่ได้ทุเรียนกินหรอกแบบนี้
อืม
แต่ถ้าจะเอาทุเรียนให้ได้กินต้องเอาแบบนี้เลย
แบบนี้ ต้องเอาแบบนี้ไปปลูก
ปลูกก่อนเลยทิ้งไว้ เท่าไหร่ ทิ้งไว้สักเท่าไหร่ดี
ทิ้งไว้สัก เท่าไหร่
หนึ่งปีสองปี นะเราทิ้งไว้เลยนะไม่ต้องไปทำอะไรมันนะแล้วก็หลังจากนั้นเรา
เออ สองปีนะ
เราค่อยเสียบยอดหรือทาบต้นไป อันนี้คือ <laughs> อยากให้เพื่อนๆดูแล้ว
คนทาน
สำคัญคือเนี้ยตรงนี้เป็นไง ไม่เคยลดเออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยรดน้ำนี่ไม่เคยหว่านปุ๋ยเคมีเลย
ไม่เคยรดน้ำ
นะเพื่อนๆเนี่ยดูไม่เคยหว่านปุ๋ยเคมีเลยเนี่ยพี่กบเล่าให้จากประสบการณ์ประความประทับใจอ่ะมาดูทุเรียนท้องตลาดดูฮะพี่กบเอาจากท้องตลาดมา เนี่ยเพื่อนเนี่ยเขาเสียบยอดมาแล้วนะพี่กบจะเอามาปลูกนะดูสิอาการเป็นแบบนี้ พี่กบก็เลยว่านะก็ไม่เป็นไรมีอยู่แค่นี้แต่อันนี้คือทุเรียนที่พี่กบเพาะเมล็ดเองนะมีทั้งถุงแบบเล็กๆเนี่ยเพิ่งเพาะแล้วก็มีทั้งแบบ แบบ ต้นที่เราเพาะถุงสิบเอ็ดนิ้วอันนี้คือถุงความยาวสิบเอ็ดนิ้วนะนะครับเนี่ยคือถุงสิบเอ็ดนิ้วเพราะนั้นต้น จะค่อนข้างจะแข็งแรงนะเพราะว่าถุงใหญ่และหนักนั้นเนี่ยนะหนักมากนะครับ วันนี้พี่กบก็เลย อ่านี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้เตรียมที่จะส่งให้เพื่อนๆนะพี่กบแพ็คไว้อย่างดีเลยนะ
เตรียมส่ง
เพื่อนๆไปถึงเนี่ยนะไปไว้ที่ แดดล่ำไรก็ได้นะครับแดดล่ำไรแล้วก็รดน้ำไม่ต้องให้แฉะมากนะครับ รดน้ำนิดๆพอนะครับแล้วก็เพื่อนๆทิ้งไว้นะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยลงแปลงก็ได้นะแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆอยากจะลองลงเลยก็ได้นะถ้าอยากพิสูจน์ว่าต้นพันธุ์ทุเรียนของพี่กบ โอเคแค่ไหนอย่างไรแต่จริงๆแล้วนะครับอาจจะทดลองสักต้นสองต้นก่อนก็ได้แต่ถ้าจะดีนะเพื่อนทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวันรดน้ำดูแลพักฟื้นสักเจ็ดวันเพราะว่ามันส่งคือคือเราใช้ลังแบบนี้
ใช้ลังแบบ
พอใช้ลังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็กว่าจะถึงนะมันอาจจะ กระทบกระเทือนนะต้นไม้ของเราเพื่อนๆก็ค่อยลงก็ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากปลูกแล้วนะพี่กบมั่นใจเลยนะเดือนแรกไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยยังได้เลยนะครับรดน้ำอย่างเดียวแต่ถ้าจะใส่ปุ๋ยก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะก็ประมาณสัก เจ็ดแปด วัน หลังจากปลูกแล้วค่อยใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยได้แต่ย้ำนะพี่กบยังไม่เคยหว่านปุ๋ยเองเลยนะนี่คือต้นไม้ ที่อาศัยปุ๋ยจากธรรมชาติจริงๆจากปุ๋ยหมักแท้ๆเลยกับดินปลูก นะมันก็เลยเป็นแบบนี้ เนาะพี่กบก็ อยากจะเล่าให้เพื่อนฟังเพียงแค่นี้เนาะโอเคนะถ้าใครต้องการนะครับก็ติดต่อพี่กบไว้เลยหรือปีนี้อาจจะไม่มีนะก็ สั่งจองไว้ปีหน้าเลยนะนะครับต้องเป็นปีหน้าแล้วนะครับก็คุยกันฮะให้กบทำให้กี่ต้นยังไง
ถ้าใครสนใจก็โทรมาเบอร์พี่กบได้เลยนะคะ
ใช่โทรโทรมาเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่กบค่ะ
ครับสวัสดีครับ